สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักนะครับ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฝน เกี่ยวกับเมฆและเกี่ยวกับลมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปสู่เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับของสภาพอากาศในแต่ละวันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับนี่นะครับ จากตารางที่นักเรียนเห็นนะลูกนะ ประโยชน์ของฝน วันนี้จะพูดถึงเรื่องประโยชน์ของฝนกันก่อน ทบทวนกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้เราได้ทราบไปแล้วว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เมฆลมฝนเนี่ยเกิดกันขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เรามาดูกันที่ประโยชน์ของฝนครับลูก ประโยชน์ของฝนวันนี้ครูจะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างมา 4 ตัวอย่างก็พอนะครับ ฝนนะครับ เมื่อมีฝนนะครับ ประโยชน์ของฝนคือ1เลย ลดปัญหาภัยแล้งครับผม เมื่อมีฝนมาเราสามารถลดปัญหาภัยแล้งนะครับ มีน้ำไว้ดื่มไว้กินนะครับ ไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้อุปโภคใช้บริโภคนะครับ2นะครับเขื่อน เมื่อมีฝนตก มีเขื่อน มีน้ำในเขื่อนนะครับ น้ำในเขื่อนให้พลังงานนะครับ สร้างไฟฟ้าให้เราได้ใช้3นะครับทำให้พืชมีการสังเคราะห์แสงครับ พืชสังเคราะห์แสงสำคัญยังไงลูก การที่พืชสังเคราะห์แสงเนี่ยทำให้เรามีอากาศ ทำให้เรามีอากาศหายใจนะครับ และข้อ4นะครับทำให้เรามีน้ำไว้อุปโภคบริโภคอย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวครูจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่ครับลดปัญหาภัยแล้งมีพลังงานไฟฟ้านะครับ พืชมีการสังเคราะห์แสงให้อากาศนะครับ มีน้ำไว้ดื่มไว้ใช้นะครับ นี่คือประโยชน์ของฝน โอเค เรามาดูเรื่องราวของวันนี้กันครับลูก เรื่องราวของวันนี้นะครับ คือเรื่องนี้ครับ การปฏิบัติตนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง การปฏิบัติตนต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ สภาพอากาศในแต่ละวันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในตลอดเวลานะครับ สภาพอากาศในแต่ละวันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มากน้อยมันก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับ เช่นในฤดูฝนจะมีฝนตกถูกต้องไหมนะครับ หรือในฤดูหนาวช่วงนี้คือฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีอากาศที่มันหนาวเย็นนะครับ มีอากาศที่มันหนาวเย็นกว่าฤดูอื่นๆนะครับ ในทุกๆภาคอย่างในรูปลูกในฤดูฝนก็จะมีฝนตก ฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีอากาศเย็นในช่วงฤดูหนาว หรือบางประเทศนะครับก็จะมีหิมะตกนะครับ แต่ประเทศไทยไม่มีนะครับ ประเทศก็จะมีหิมะตกเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ สภาพอากาศนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ ขึ้นอยู่กับฤดูกาล โลกหมุนรอบพระอาทิตย์ไปนะครับ ความร้อนที่โลกได้รับจากพระอาทิตย์มันก็จะไม่เท่ากันนะครับ ระหว่างที่หมุนนะฮะก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงไป นะครับ เป็นเดือนต่างๆ เป็นฤดูกาลต่างๆ เรามาพูดถึงเรื่องฤดูกาล เมื่อกี้นักเรียนเห็นคำที่ขีดเส้นใต้สีแดงไหมคำว่าฤดูกาลหรือภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า season season นะครับ ฤดูกาลหมายถึงอะไร ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ฤดูกาลหมายถึงการแบ่งนะครับ การแบ่งปีเป็นช่วงต่างๆ ตามสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป เช่น ฤดูเมื่อมีฝนตกช่วงเดือนไหนเอ่ย ช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอย่างนี้นะครับ มีฝนตกชุก มีฝนตกนะครับ ก็กลายเป็นฤดูฝนพอหลังปลายสิงหามากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภานะครับ 4 เดือนเนี้ยต่อจากเนี้ยก็จะเป็นฤดูหนาวเพราะมีอากาศที่เย็นลง หรือจะช่วงปลายมีนาเข้าสู่ตั้งแต่กุมภาพันธ์นี่แหละไปถึงมีนาคมเมษายนพวกนี้ ฤดูอากาศร้อนก็จะกลายเป็นฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นฤดูกาลก็หมายถึงการแบ่งปีเป็นช่วงต่างๆ ตามสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปนะครับ อากาศหนาวก็เรียกว่าฤดูหนาว อากาศร้อนเราก็เรียกว่าฤดูร้อน เมื่อฝนตกเราเรียกว่าฤดูฝนนะครับ นั่นคือความหมายของ ฤดูกาลนะลูกอ่ะ นะครับ ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ ในฤดูฝนนะช่วงที่ผ่านมาฝนตกนะครับ ในฤดูฝนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนฝนจะตกดูตามภาพเห็นภาพนะครับจะมีเมฆครึ้ม มีลมพัดแรง เมฆเป็นสีดำนะครับ อากาศเคลื่อนที่เร็วนะครับ อากาศเคลื่อนที่เร็ว บริเวณที่ที่จะเกิดฝนตกบ่อยๆ คือบริเวณที่อากาศร้อนชื้นร้อนจัดๆ เมื่อร้อนมากๆนะครับ น้ำก็จะเหยเป็นไอขึ้นไปรวมกันบนท้องฟ้า กลายเป็นเมฆสีดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝนตกลงมานะครับ ในขณะที่ฝนตกอุณหภูมิก็จะต่ำลง อุณหภูมิก็จะต่ำลงอากาศเมื่ออุณหภูมิต่ำ จำไว้ลูกอุณหภูมิต่ำอากาศจะเย็น อุณหภูมิสูงอากาศจะร้อน ถ้ามีอุณหภูมิต่ำลงแสดงว่าอากาศมัน เย็นลง ถ้ามีอุณหภูมิสูงขึ้นแสดงว่าอากาศมัน ร้อนขึ้นนะครับ เมื่อมีฝนตกนะครับ ก็จะมีมวลน้ำหล่นลงมาจากท้องฟ้านะครับ เป็นหยดซึ่งเราเรียกกันว่าฝน นะครับ เราเรียกกันว่าฝน ประโยชน์ของฝนเป็นอย่างไรก็บอกกันไปเมื่อ สไลด์ที่แล้วนะครับนี่นะครับ เมื่อฝนตกนะครับ การจราจรก็จะดูติดขัดนะ ถ้ายิ่งในกรุงเทพในปริมณฑลในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เมื่อมีฝนตกลงมานะครับ การจราจรก็ติดขัดต้องขับขี่รถอย่างระมัดระวังนะครับ แต่เมื่อฝนอากาศฝนตก ฝนตกหยุดแล้วนะครับ เมื่อฝนตกหยุดแล้วนะครับ อากาศบริเวณที่ฝนตก ฝนหยุดแล้วนะครับ อากาศจะแจ่มใส ท้องฟ้าจะแจ่มใสเหมือนในรูปเห็นไหมท้องฟ้าจะแจ่มใสนะครับ หรือบางที่อาจจะมีรุ้งกินน้ำนะครับ อากาศก็จะเย็นสบาย นะครับ อ่ะการปฏิบัติตนตามสภาพอากาศต่างๆนะครับ เมื่อสภาพอากาศมันแตกต่างกันออกไปแล้วนะครับ มนุษย์เนี่ยเราสังเกตตัวเราร่างกายเรานะครับ มนุษย์ไม่มีขนหนาๆเหมือนสัตว์อื่น หรือไม่มีเกล็ดไว้ปกป้องร่างกายและอุณหภูมิไม่ได้สูงเหมือนสัตว์อื่นนะครับ อุณหภูมิมนุษย์อยู่แค่ 36ถึง36.5นะถ้า 37 37.5 ขึ้นไปไม่สบายแนะนำว่า ให้รีบไปพบคุณหมอนะครับผม อากาศในช่วงแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงไปนะครับจะต่างกัน เช่น เมื่ออากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนเราจะไปใส่เสื้อผ้าหนาๆเดี๋ยวก็เหงื่อออกเดี๋ยวเป็นลมนะฮะเดี๋ยวไม่สบายนะครับ ถ้าเกิดอากาศร้อนนะครับ เราควรจะใส่เสื้อผ้า ให้ถ่ายเทสะดวกอากาศจะได้ถ่ายเทสะดวก ลมพัดร่างกายเราอุณหภูมิร่างกายเราจะได้ปกติไม่ร้อนเกินไป นะครับผมหรือเมื่อหน้าหนาวก็ต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆ นะครับเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเย็นเกินไปถ้าเย็นเกินไปก็ไม่สบายนะครับมีผลทั้งร้อนเกินไปเย็นเกินไปร่างกายเราอาจจะไม่สบายได้นะครับให้สวมเสื้อผ้าหนาๆหรือแม้กระทั่งตอนฝนตก ก่อนออกจากบ้านก็แนะนำให้พกร่มนะครับหรือสวมเสื้อกันฝนก่อนออกจากบ้าน เพื่อไม่ให้ร่างกายเราได้รับผลกระทบจากน้ำฝนนะครับมันจะเปียก เมื่อเปียกเสร็จปุ๊บอุณหภูมิจะต่ำอุณหภูมิต่ำทำอะไรเกิดขึ้นทำให้ไม่สบายทำให้ร่างกายเป็นหวัด หรือเชื้อโรคที่มากับน้ำฝนโดยเฉพาะแถบโรงงานต่างๆ ซึ่งปล่อยควันเสียขึ้นไปนะครับ เชื้อโรคสารเคมีนะครับต่างๆที่ตกลงมานะครับทำให้เรารับเข้าไปนะครับทำให้เกิดมลพิษและมลภาวะในร่างกายของเราได้นะครับโอเคจบกันไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลต่างๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นใบงานท้ายบทนะครับให้นักเรียนทำมา2ข้อนะครับข้อที่1นะครับให้นักเรียนวาดภาพปัญหาที่เกิดจากฝนไม่ตกมาอย่างน้อยคนละ1ภาพนะครับฝนไม่ตกเกิดปัญหาอะไรบ้าง 2ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของฝนมาอย่างน้อยคนละ5ข้อนะครับทำเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปส่งมาเลยนะครับในไลน์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ให้นักเรียนไปตั้งใจทำใบงานนะครับแล้วเจอกันใหม่นะลูกนะพิมพ์คำถามตอบได้เลยตอนนี้ครูโมนั่งรออยู่หน้าจอนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ